สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์สำหรับ Windows 10 นะครับ เป็นฟอนต์ไทยที่เป็นฟอนต์เพิ่มเติมนะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ที่จำเป็นจะต้องดาวน์โหลดนะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นการใช้งาน Windows 10 นะครับ วิธีการดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ ที่เป็นฟอนต์ของ Windows เองนะครับ ให้ไปที่Control Panel นะครับ จากนั้นครับให้เลือกไปที่ Add Language นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับเราจะเห็นว่าฟอนต์ที่เราภาษาที่เราเลือกเข้ามาจะมีอยู่ภาษาอังกฤษภาษาไทยสำหรับใครที่ยังไม่มีภาษาไทยตรงนี้นะครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ Add Language แล้วก็ไป add ภาษาไทยเข้ามานะครับภาษาไทยนะครับแล้วก็ add เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับจะมีไทยขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มีเมนู มีภาษาไทยตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ให้เลือกตรงนี้เป็น option นะครับ จากนั้นครับเราจะเห็นหน้าตาของ ภาษาไทยนะครับ ที่เราWindows จะบอกว่าจะมีแพ็กเกจภาษาไทยนะครับ ที่พร้อมจะให้ดาวน์โหลดนะครับ เราก็เลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ตอบตกลงนะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ Windows ก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่เราต้องการที่ จะติดตั้งมาเป็นฟอนต์นะครับ สำหรับฟอนต์พวกนี้จะเป็นฟอนต์อาจจะเป็นฟอนต์ที่มีอยู่แล้วนะใน Windows 10 แต่อาจจะใช้งานไม่ได้ หรืออาจจะมีปัญหา หรือการแสดงอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปนะครับ เราจำเป็นต้องดาวน์โหลดแพ็กเกจตัวนี้ครับ เป็นที่เป็น Language Pack นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาเสริมให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ ประมาณสัก3 หรือ 5 นาที ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ความเร็วของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ต้องรอสักครู่ครับ เมื่อจะโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เรากด close นะครับ จากนั้นนะครับ คอมพิวเตอร์อาจจะให้เราทำการรีสตาร์ทหรือเปล่านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับบางครั้งนะครับ คอมพิวเตอร์อาจจะให้ทำการรีสตาร์ทก็ ให้ทำการรีสตาร์ทนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมี ฟอนต์ภาษาไทยที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะสมบูรณ์นะครับ เราสามารถที่จะทดสอบเปิดเราใช้งานดูนะครับ ก็จะมีฟอนต์ต่างๆนะครับ ให้เราใช้งานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่จะใช้ภาษาไทยบ่อยก็แนะนำให้ ลอง ติดตั้งแพ็กเกจตัวนี้นะครับ จะได้ใช้งานฟอนต์ภาษาไทยที่เป็นตระกูลพวกอังสนานะครับ ให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้วิธีการดาวน์โหลดฟอนต์ของ Windows ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็ลองโพสต์ถามกันดูได้นะครับ สวัสดีครับ